สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสำรวจเนื้อหากันครับ จากเอ่อแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจมาก คือบทที่ สอง วางแผนกลยุทธ์ Digital HR สร้างเข็มทิศให้ธุรกิจเติบโตนะครับ จากเอกสารที่เราได้มา
ค่ะ
ประเด็นสำคัญเลยที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือทำไม HR ในยุคดิจิทัลเนี่ยถึงต้องมีกลยุทธ์ที่มันชัดเจนมากๆ คือหลายคนอาจจะนึกภาพว่า เอ๊ะ Digital HR มันก็แค่เรื่องซื้อซอฟต์แวร์ใหม่หรือติดตั้งระบบอะไรเพิ่มแค่นั้นหรือเปล่า
อืม ใช่ค่ะ คนมักจะคิดแบบนั้น
แต่จริง ๆ แล้วเนี่ยแหล่งข้อมูลนี้เขาเน้นเลยว่ามันลึกซึ้งกว่านั้นเยอะครับ มันคือการสร้างความได้เปรียบในการแข่งขัน แล้วก็เอ่อที่สำคัญมาก ๆ คือเปลี่ยนบทบาท HR เลย จากเดิมที่เป็นหน่วยงานสนับสนุนอยู่เบื้องหลังเฉย ๆ ให้กลายเป็นเหมือน strategic partner ครับ ที่มาช่วยขับเคลื่อนธุรกิจจริง
ประเด็นเรื่องเปลี่ยนบทบาทนี่สำคัญมาก ๆ เลยนะคะ ถ้าเรามองย้อนไปเอ่อสมัยก่อน ธุรกิจส่วนใหญ่มักจะโฟกัสเรื่องลดต้นทุน เพิ่มประสิทธิภาพการผลิตอะไรแบบนั้นใช่ไหมคะ
ๆ ครับครับ
การตัดสินใจก็อาจจะมาจากเอ่อประสบการณ์ หรือบางทีก็สัญชาตญาณผู้บริหารเป็นหลัก แต่พอมายุคดิจิตอลเนี่ยโอ้โห เกมมันเปลี่ยนไปเยอะมากเลยค่ะ ธุรกิจที่เขาประสบความสำเร็จเดี๋ยวนี้ ต้องเรียกว่า Data-driven คือขับเคลื่อนด้วยข้อมูลจริง ๆ
อืม Data driven
ใช่ค่ะ ต้องเข้าใจลูกค้าเข้าใจตลาดแบบลึกซึ้ง โดยใช้ข้อมูลเป็นตัวนำในการตัดสินใจ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงตรงนี้ล่ะค่ะ มันส่งผลกระทบมาถึง HR โดยตรงเลย จากเดิมที่อาจจะเน้นงานเอกสารงานธุรการ จ่ายเงินเดือนให้ตรงเวลาอะไรแบบนั้น ตอนนี้ HR ต้องก้าวขึ้นมาแล้วค่ะ ต้องใช้ข้อมูลใช้เทคโนโลยี เพื่อจะสนับสนุนเป้าหมายใหญ่ขององค์กรให้ได้ ไม่ใช่แค่ทำงาน routine เดิมๆไปวันๆ
โห พอเปรียบเทียบแบบนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับ ว่ามันไม่ใช่แค่การปรับปรุงกระบวนการภายในของ HR เท่านั้น แต่มันคือการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับเอ่อทิศทางของธุรกิจทั้งหมดเลย
ใช่เลยค่ะ
งั้นเป้าหมายที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือทำความเข้าใจขั้นตอน ขั้นตอนที่เป็นรูปธรรมเลยนะครับ ในการสร้างกลยุทธ์ Digital HR ที่มันจับต้องได้จริง เอาไปใช้ได้จริง เพื่อให้มั่นใจว่าเงินที่เราลงทุนไปกับเทคโนโลยี HR เนี่ยมันสร้างคุณค่ากลับมาให้องค์กรจริง ๆ ไม่ใช่แค่มีระบบไว้โกโก้ตามกระแสเฉยๆ
ถูกต้องค่ะ ต้องให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เอาล่ะครับ งั้นมาเริ่มกันเลย บันไดขั้นแรกสู่การวางกลยุทธ์ตามที่แหล่งข้อมูลแนะนำนะครับ คือขั้นตอนที่ หนึ่ง ประเมินสถานะปัจจุบัน หรือ where are we now ฟังดูเหมือนจะ basic นะครับ แต่จริง ๆ แล้วขั้นตอนนี้สำคัญมาก
สำคัญมาก ๆ ค่ะ
คือเราต้องรู้ให้ได้ก่อนว่า ตอนนี้ HR ของเราเนี่ยยืนอยู่ตรงจุดไหนกันแน่ ทั้งในแง่ของกระบวนการทำงานมันเป็นยังไง คนของเราพร้อมไหม แล้วเทคโนโลยีที่มีอยู่มันโอเคหรือยัง ตอบโจทย์ไว้
ถูกต้องเลยค่ะ และคำว่ารู้ในที่นี้นะคะ ไม่ใช่แค่การนั่งนึกๆเอาเองนะคะ แต่ต้องลงไปเก็บข้อมูลแบบจริงจังเลย แหล่งข้อมูลเขาก็แนะนำว่าเราควรจะต้อง list ออกมาให้ได้เลยว่างาน HR แต่ละด้านเนี่ย อย่างเช่นสรรหา ดูแลพนักงาน พัฒนาคน ปัจจุบันเราทำอะไรอยู่บ้าง
อืม ครับ
ใช้เวลาในแต่ละอย่างนานแค่ไหน มีขั้นตอนไหนที่มันดูยุ่งยากซับซ้อนหรือเป็นคอขวดหรือ bottleneck อยู่หรือเปล่า แล้วตอนนี้เราใช้ระบบหรือเครื่องมืออะไรช่วยอยู่แล้วบ้าง มีข้อมูลอะไรที่เราเก็บไว้หรือยัง ขาดอะไรที่สำคัญไป
ครับครับ
การมีข้อมูลเชิงลึกพวกนี้ค่ะ จะทำให้เราเห็นภาพตามความเป็นจริง ไม่ใช่ภาพที่เราอยากจะเห็น ซึ่งมันเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากเลยนะคะ ในการวางแผน แหล่งข้อมูลชี้ว่าหลายองค์กรพลาดตรงนี้ คือประเมินแบบผิวเผินไปหน่อย หรือบางทีก็ไม่กล้ายอมรับความจริง ก็เลยวางแผนผิดทิศผิดทางไปตั้งแต่ต้นเลย
โอ้โห การประเมินอย่างซื่อสัตย์นี่เป็น keyword สำคัญเลยนะครับเนี่ย พอเราเห็นภาพปัจจุบันชัดแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ขั้นตอนที่ สองกำหนดเป้าหมายในอนาคต Where do we want to go? อันนี้คือการมองไปข้างหน้าแล้วว่าภาพ HR ที่เราอยากจะเป็นในอีกสักเอ่อหนึ่งถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ย หน้าตามันควรจะเป็นยังไง จะสร้างคุณค่าอะไรให้องค์กรได้บ้าง
ใช่ค่ะ แล้วเพื่อให้เป้าหมายนั้นมันไม่ใช่แค่ความฝันแบบว่าลมๆแล้งๆอะค่ะ แต่เป็นสิ่งที่จับต้องได้ มีทิศทางชัดเจน แหล่งข้อมูลเขาเสนอแนวทางที่น่าสนใจมากคือ ลองตั้งคำถามสำคัญกับทีมดูนะคะว่า ถ้าเรามีระบบ Digital HR ที่สมบูรณ์แบบเลยนะ แล้วมันทำงานได้เต็มที่จริง ๆ เนี่ย เราจะสามารถช่วยแก้ปัญหาทางธุรกิจที่สำคัญที่สุดขององค์กรได้ยังไงบ้าง
อืม
สังเกตไหมคะว่าคำถามนี้มันเชื่อมโยง HR เข้ากับปัญหาทางธุรกิจโดยตรงเลย ไม่ใช่แค่ปัญหาภายในของ HR เอง
อ่า ใช่ครับครับ
นี่แหละค่ะ คือหัวใจของการเป็น strategic partner ที่เราพูดถึงกัน เราต้องคิดว่า HR จะช่วยให้ธุรกิจไปถึงเป้าหมายได้ยังไง แล้วตัวอย่างเป้าหมายที่ดีนะคะ ควรจะเป็นเป้าหมายที่วัดผลได้ มีกรอบเวลาชัดเจน หรือที่เราเรียกว่า smart goals นะคะ
อ๋อ Smart Goals
ใช่ค่ะ specific measurable achievable relevant time bound เช่น แทนที่จะบอกกว้างๆว่าเราอยากให้พนักงานมีความสุขขึ้น ซึ่งมันวัดยากใช่ไหมคะ
ครับ วัดยากจริง
ก็อาจจะตั้งเป้าไปเลยว่า เราจะลดอัตราการลาออกของพนักงานใหม่ในช่วง หนึ่ง ปีแรกลง สิบเปอร์เซ็นต์ภายใน สิบสอง เดือน
อือหือ ชัดเจน
หรือเราจะลดระยะเวลาในกระบวนการสรรหาบุคลากร ตั้งแต่ประกาศรับสมัครจนถึงเซ็นสัญญา ให้เหลือเฉลี่ยไม่เกิน สี่สิบห้า วันภายใน หก เดือน เป้าหมายแบบนี้ค่ะ มันจะทำให้ทุกคนเห็นภาพตรงกัน แล้วก็รู้ว่าต้องมุ่งไปทางไหน
การเชื่อมโยงเป้าหมาย HR กับเป้าหมายธุรกิจนี่สำคัญจริง ๆ ครับทำให้เห็นเลยว่า HR ไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ แต่ทำเพื่อองค์กรโดยรวม
ใช่ค่ะ
ตอนแรกมีจุด A คือปัจจุบัน และจุด B คือเป้าหมายอนาคตชัดเจนแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ สาม วางแผนการเดินทาง หรือ how do we get there ขั้นตอนนี้ก็คือการสร้างสะพานเชื่อมระหว่างปัจจุบัน กับอนาคตที่เราอยากไปให้ถึง ว่าเราจะไปถึงจุดนั้นได้ยังไง ต้องทำอะไรบ้าง
หลักการสำคัญที่แหล่งข้อมูลเขาเน้นย้ำในขั้นตอนนี้เลยนะคะ คือการจัดลำดับความสำคัญค่ะ
อ่า การจัดลำดับความสำคัญ
ใช่ค่ะ เพราะเราคงทำทุกอย่างพร้อมกันหมดไม่ได้หรอก มันทั้งเปลืองทรัพยากรแล้วก็อาจจะทำให้เอ่อวุ่นวายสับสนไปหมด แนวทางที่เขาแนะนำคือให้เริ่มจากโครงการที่เห็นผลเร็ว ใช้ทรัพยากรไม่เยอะมาก แต่สร้างผลกระทบได้ค่อนข้างสูง หรือที่นิยมเรียกว่า quick wins นะคะ
Quick wins.
ใช่ค่ะ ก็คือโครงการเล็กๆ ที่ทำได้เร็วเห็นผลไว เพื่อสร้างกำลังใจสร้างความเชื่อมั่นให้ทีมให้ผู้บริหารว่า เออการเปลี่ยนแปลงนี้มัน work นะ
ครับครับ เป็นการสร้างโมเมนตัม
ถูกต้องค่ะ การทำ Quick Win สำเร็จมันจะช่วยสร้างโมเมนตัมหรือแรงส่งให้เราขับเคลื่อนโครงการที่ใหญ่ขึ้น ซับซ้อนขึ้น หรือต้องลงทุนสูงขึ้นต่อไปได้ง่ายขึ้น ลองคิดดูนะคะ ถ้าเราเริ่มจากโปรเจกต์ยักษ์ใหญ่เลย ใช้เวลาเป็นปียังไม่เห็นผลอะไรเลย คนก็จะเริ่มท้อแท้หมดศรัทธาได้ง่ายๆ
จริงครับ
ดังนั้นการจัดลำดับความสำคัญโดยดูทั้งเรื่องความเร่งด่วน ผลกระทบและก็เป็นไปได้เนี่ย จึงเป็นหัวใจสำคัญของการวางแผนการเดินทางนี้ค่ะ ต้องไม่พยายามทำทุกอย่างพร้อมกัน แต่ต้องเลือกทำสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อน
การเริ่มด้วย Quick Wins เพื่อสร้างโมเมนตัมนี่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดมากครับ มันช่วยลดแรงต้านสร้างการยอมรับได้ดีทีเดียว
ค่ะ
ทีนี้พอมีแผนการเดินทางแล้ว ก็มาถึงขั้นตอนที่ เออหลายคนอาจจะใจร้อนอยากจะกระโดดไปถึงก่อนเพื่อนเลย นั่นคือขั้นตอนที่ สี่ เลือกเครื่องมือที่เหมาะสม What tools do we need? หรือการเลือกเทคโนโลยี HR ที่จะเข้ามาช่วยเรานั่นเอง
ตรงนี้แหละค่ะ เป็นจุดที่แหล่งข้อมูลเตือนไว้ค่อนข้างชัดเจนเลย ว่าเป็นกับดักที่หลายองค์กรตกลงไป
กับดัก ยังไงครับ นี้ก็อยากจะใช้ตามเขาบ้าง โดยที่ยังไม่ได้วิเคราะห์เลยว่ามันตอบโจทย์เป้าหมายที่เราตั้งไว้ในขั้นตอนที่ สอง หรือสอดคล้องกับแผนการเดินทางขั้นตอนที่ สาม ของเราจริง ๆ หรือเปล่า อ๋อ คือเห็นเขามีก็อยากมีบ้างว่างั้นเถอะครับ ประมาณนั้นเลยครับ ซึ่งมันผิดหลักการ หลักการสำคัญคือต้องเลือกเทคโนโลยีที่เข้ามาช่วยแก้ปัญหา หรือช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้อย่างแท้จริง ไม่ใช่เลือกเพราะมันดูทันสมัย หรือเพราะคู่แข่งใช้กัน เช่น ถ้าเป้าหมายหลักของเราคือการปรับปรุงประสบการณ์พนักงานการสื่อสารภายในให้ดีขึ้น เราก็ควรมองหาแพลตฟอร์มที่เน้นเรื่อง employee engagement หรือเครื่องมือสื่อสารภายในองค์กร
ครับ
ไม่ใช่ไปทุ่มงบกับระบบเอ่อ performance management ที่ซับซ้อน ถ้ามันยังไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการมากที่สุดณตอนนั้น การเลือกเครื่องมือต้องตามหลังกลยุทธ์เสมอค่ะ ไม่ใช่นำหน้ากลยุทธ์ การย้ำเตือนเรื่องนี้น่าจะโดนใจหลาย ๆ คนเลยนะครับ เพราะบางทีเราก็ตื่นเต้นกับเทคโนโลยีใหม่ ๆ จนลืมไปว่าจริง ๆ เราต้องการมันเพื่ออะไรกันแน่
ใช่ค่ะ
ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพการนำขั้นตอนเหล่านี้ไปใช้จริง ในแหล่งข้อมูลมีกรณีศึกษาของธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่น่าสนใจมากครับ มาลองดูกัน เคสแรกเป็นบริษัทออกแบบเว็บไซต์ชื่อ Design Network พนักงานประมาณ ยี่สิบ คน ปัญหาหลักของเขาคือความยุ่งยากเรื่องเอกสารสัญญาจ้าง เอกสาร HR อื่น ๆ ที่ต้องเซ็นชื่อกันบ่อยๆ มันเสียเวลาแล้วก็เปลืองกระดาษด้วย
ค่ะสำหรับเคสของ Design Network นะคะ หลังจากเขาประเมินสถานะปัจจุบันขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็พบว่ากระบวนการจัดการเอกสารเนี่ยแหละ คือ pain point สำคัญ เขาก็เลยตั้งเป้าหมายขั้นตอนที่ สอง ว่าจะลดความยุ่งยากลดเวลาในส่วนนี้ลง แผนการเดินทางขั้นตอนที่ สาม ก็คือนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยจัดการเรื่องเอกสารโดยเฉพาะเลย และเครื่องมือขั้นตอนที่ สี่ ที่เขาเลือกใช้ ก็คือระบบจัดการเอกสารหรือ Document Management System ที่เราเรียกสั้นๆว่า ดี เอ็ม เอส นะคะ
ดี เอ็ม เอส
ใช่ค่ะ เป็น ดี เอ็ม เอส บน Cloud ซึ่งมันก็คือระบบที่ช่วยจัดเก็บ ค้นหาติดตามจัดการเอกสารต่างๆ ในรูปแบบดิจิทัลทำให้ไม่ต้องวุ่นวายกับกระดาษอีก แล้วระบบที่เขาเลือกมาเนี่ยยังมีฟังก์ชันลายเซ็นดิจิทัลหรือ Digital Signature ด้วย
อ๋อ เซ็นออนไลน์ได้เลย
ใช่ค่ะทำให้การเซ็นเอกสารทำได้ง่าย เร็วผ่านระบบออนไลน์เลย ไม่ต้องพิมพ์ออกมา ผลลัพธ์ที่ได้นะคะ ก็คือพนักงาน HR สามารถเข้าถึงจัดการเอกสารได้จากทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องพิมพ์มาเซ็นแล้วสแกนกลับเข้าไปใหม่ ลดการใช้กระดาษไปได้ชัดเจนมาก และที่สำคัญคือแหล่งข้อมูลระบุว่าประหยัดเวลาทำงานของฝ่าย HR ที่เกี่ยวข้องกับเอกสารพวกนี้ไปได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
โห ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลดไปครึ่งหนึ่งเลย ถือว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับสำหรับธุรกิจขนาดนี้
ใช่ค่ะ ถือเป็น Quick Win ที่แก้ปัญหาได้ตรงจุด แล้วก็เห็นผลเร็วมากๆค่ะ
น่าสนใจมากครับ มาดูเคสที่ สอง กันบ้างครับ ร้านเบเกอรี่ชื่ออบอุ่น พนักงาน สิบสอง คน ส่วนใหญ่เป็นพนักงานหน้าร้าน ปัญหาคือการสื่อสารเรื่องงาน การจัดตารางกะ ค่อนข้างสับสนวุ่นวาย มีเปลี่ยนบ่อยทำให้ผิดพลาด พนักงานก็ไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เป้าหมายคือต้องการระบบที่ช่วยให้จัดการกะ สื่อสารง่ายขึ้น
ร้านอบอุ่นก็ใช้หลักการเดียวกันเลยค่ะ ประเมินแล้วปัญหาหลักคือจัดการกะกับสื่อสาร ขั้นตอนที่ หนึ่ง ตั้งเป้าขั้นตอนที่ สองทำให้ง่ายขึ้น ลดข้อผิดพลาด เพิ่มความพอใจให้พนักงาน วางแผนขั้นตอนที่ สาม ว่าจะนำแอปพลิเคชันมาช่วย เครื่องมือขั้นตอนที่ สี่ ที่เขาเลือกคือแอปพลิเคชันที่ออกแบบมาสำหรับการจัดตารางงานโดยเฉพาะเลย หรือ Shift Scheduling App นะคะ
อ๋อ แอปจัดกะโดยเฉพาะ
ใช่ค่ะ ซึ่งแอปประเภทนี้หลาย ๆ ตัวมักจะมีฟีเจอร์ด้านการสื่อสารภายในทีมติดมาด้วยอยู่แล้ว
ครับครับ
ผลลัพธ์ก็คือ พนักงานสามารถดูตารางกะตัวเอง ขอแลกกะ แจ้งลาผ่านแอปได้เลย สะดวกกว่าเดิมมาก การสื่อสารประกาศต่างๆ จากร้านก็ส่งตรงถึงพนักงานทุกคนผ่านแอปได้เร็ว ช่วยลดความผิดพลาดที่เกิดจากการสื่อสารแบบปากต่อปาก หรือแปะประกาศแบบเดิมๆ และแน่นอนว่ามันช่วยให้พนักงานรู้สึกสะดวกสบาย พอใจมากขึ้น ซึ่งก็ส่งผลดีต่อบรรยากาศการทำงานโดยรวมด้วยค่ะ
การเลือกใช้แอปเฉพาะทางแบบนี้ก็ดูตอบโจทย์ธุรกิจบริการขนาดเล็กได้ดีจริง ๆ นะครับ มาถึงเคสสุดท้ายครับ บริษัทขนส่ง Logistics Express พนักงานประมาณ ห้าสิบ คน ส่วนใหญ่เป็นพนักงานขับรถ ซึ่งเป็นกำลังสำคัญเลย เป้าหมายเขาคือต้องการพัฒนาทักษะความรู้ของพนักงานขับรถ โดยเฉพาะเรื่องความปลอดภัย เพื่อลดอุบัติเหตุ เพิ่มประสิทธิภาพงาน
เคสของ Logistics Express ก็น่าสนใจนะคะ เพราะเป็นการนำ Digital HR มาใช้กับพนักงานกลุ่มที่อาจจะไม่ได้นั่งทำงานในออฟฟิศตลอดเวลา
ใช่ครับ
หลังจากการประเมินขั้นตอนที่ หนึ่ง ก็พบว่าการฝึกอบรมแบบเดิมๆ มันทำได้ยากไม่ต่อเนื่อง เป้าหมายขั้นตอนที่ สอง คือให้พนักงานเข้าถึงความรู้ด้านความปลอดภัยได้ง่ายขึ้น สม่ำเสมอ แผนขั้นตอนที่ สาม คือการใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ และเครื่องมือขั้นตอนที่ สี่ ที่เขาเลือกคือ ระบบการจัดการการเรียนรู้หรือ Learning Management System ที่เรียกสั้นๆว่า แอล เอ็ม เอส นะคะ
แอล เอ็ม เอส
ใช่ค่ะ เลือกแบบที่ใช้งานง่ายๆ ไม่ซับซ้อน ซึ่ง แอล เอ็ม เอส ก็คือแพลตฟอร์มสำหรับส่งมอบ จัดการติดตามเนื้อหาการฝึกอบรมแบบออนไลน์นั่นเอง เขาใช้ แอล เอ็ม เอส นี้ในการแชร์วิดีโอสั้นๆ เกี่ยวกับกฎจราจรใหม่ๆ เทคนิคขับขี่ปลอดภัย หรือขั้นตอนตรวจรถก่อนออกเดินทาง โดยที่พนักงานขับรถสามารถเข้าดูได้ทุกที่ทุกเวลาผ่านสมาร์ทโฟนของตัวเองเลย
สะดวกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ตามข้อมูลคือ พนักงานมีความรู้ความเข้าใจเรื่องความปลอดภัยมากขึ้นจริง ๆนำไปสู่การลดจำนวนอุบัติเหตุลงได้ แล้วก็ยังช่วยให้พนักงานรู้สึกมั่นใจในการทำงานมากขึ้นด้วย ถือเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า และส่งผลกระทบต่อธุรกิจโดยตรงเลยค่ะ
ตัวอย่างทั้ง สาม เคสนี่ทำให้เห็นภาพชัดเจนจริง ๆ ครับว่า Digital HR ไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ซับซ้อนหรือแพงระยับเสมอไป แม้แต่ เอส เอ็ม อี ก็เริ่มได้ แค่เลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับปัญหา ถูกกับเป้าหมายของตัวเองจริง ๆ มันก็สร้างความเปลี่ยนแปลงที่มีความหมายได้แล้ว
ถูกต้องที่สุดค่ะ แล้วจากแหล่งข้อมูลนะคะ มีคำแนะนำเพิ่มเติมที่อยากจะสรุปแล้วก็เน้นย้ำอีกครั้ง ซึ่งเป็นหลักการสำคัญที่ควรจำไว้เสมอเลย เวลาจะวางแผนกลยุทธ์ Digital HR นะคะ
ครับผม
ข้อแรกเลยค่ะ เริ่มต้นจากปัญหาหรือ pain point ทางธุรกิจเสมอ ไม่ใช่เริ่มจากเครื่องมือ ถามตัวเองก่อนว่าเรากำลังพยายามจะแก้ปัญหาอะไร หรือสร้างโอกาสอะไรให้ธุรกิจ แล้วค่อยไปหาเทคโนโลยีที่จะมาช่วยตอบโจทย์นั้น อย่าทำกลับกันเด็ดขาดนะคะ
ครับ เริ่มจากปัญหา
ข้อ สอง แผนต้องมีความยืดหยุ่นหรือ flexible ค่ะ โลกธุรกิจมันเปลี่ยนเร็วมาก กลยุทธ์ที่เราวางไว้วันนี้ พรุ่งนี้อาจจะต้องปรับแล้วก็ได้ ดังนั้นแผน Digital HR ที่ดีต้องไม่ใช่แผนที่แข็งทื่อ แต่ต้องพร้อมปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ความต้องการของธุรกิจที่เปลี่ยนไปได้ตลอดเวลา
ต้องปรับเปลี่ยนได้
และข้อ สาม ซึ่งสำคัญมากๆมากๆเลยคือ การสื่อสารหรือ communication ค่ะ
การสื่อสาร
ใช่ค่ะ กลยุทธ์จะดีแค่ไหน ถ้าไม่มีใครเข้าใจ ไม่เห็นด้วย มันก็ล้มเหลวได้ค่ะ ต้องสื่อสารให้ชัดเจน ทั้งกับผู้บริหารระดับสูง เพื่อให้เราได้รับการสนับสนุน และกับพนักงานทุกคน เพื่อให้เขาเข้าใจว่าทำไม why เราถึงต้องเปลี่ยน การเปลี่ยนแปลงนี้มันสำคัญยังไง และที่สำคัญไม่แพ้กันคือ พวกเขาจะได้อะไรจากมัน What's in it for them?
อ่า What's in it for them?
ใช่ค่ะ การสื่อสารที่เน้นประโยชน์ที่ทุกคนจะได้รับ จะช่วยลดแรงต้านสร้างการมีส่วนร่วมได้มหาศาลเลยค่ะ ต้องทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางครั้งนี้ด้วยกัน
การสื่อสารเรื่อง why กับ what in it for them นี่เป็นหัวใจเลยนะครับ ไม่งั้นคนจะมองว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่เพิ่มภาระให้เขาเฉยๆ
ใช่เลยค่ะ
ในเอกสารมีคำคมหนึ่งที่ผมชอบมากครับ มาจากอองตวงเดซังเต็กซูเปรีเขาบอกว่า "A goal without a plan is just a wish." แปลง่ายๆก็คือ เป้าหมายที่ไม่มีแผน ก็เป็นได้แค่ความหวังลมๆแล้งๆ มันตอกย้ำเลยว่า มีเป้าหมายอย่างเดียวไม่พอ ต้องมีแผนการเดินทางที่ชัดเจนด้วย
เป็นคำคมที่เข้ากับเรื่องที่เราคุยกันวันนี้มาก ๆ เลยค่ะ แล้วถ้าจะให้ขมวดปมข้อคิดสำคัญที่สุดจากแหล่งข้อมูลนี้นะคะ ดิฉันคิดว่าคือสิ่งนี้ค่ะ กลยุทธ์ Digital HR ที่ดีที่สุดไม่ใช่การพยายามไล่ตามเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยที่สุดหรือแพงที่สุด แต่คือการเลือกใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมที่สุด ในการตอบโจทย์ความท้าทายและสนับสนุนเป้าหมายทางธุรกิจขององค์กรเราได้อย่างตรงจุดที่สุดต่างหาก
อืม เหมาะสมที่สุด
ใช่ค่ะ ความสำเร็จไม่ได้วัดกันที่ความซับซ้อนของเทคโนโลยี แต่วัดกันที่ผลลัพธ์ทางธุรกิจที่เกิดขึ้นจริงค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ การวางแผนกลยุทธ์ Digital HR อาจจะฟังดูเป็นเรื่องจริงจัง มีขั้นตอน มีวิเคราะห์ข้อมูล แต่จริง ๆ แล้วอยากให้มองว่ามันคือการสร้างสรรค์อนาคตที่ดีขึ้น ให้กับองค์กร ให้กับเพื่อนร่วมงานของเราทุกคน
ค่ะ
มันคือการเปลี่ยนจากความรู้สึก หรือการทำงานตามความเคยชิน มาเป็นการตัดสินใจที่มีข้อมูลรองรับ มีทิศทางที่ชัดเจน เป็นการสร้างโอกาสใหม่ๆ สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน ดังนั้นอย่ากลัวที่จะเริ่มวางแผนนะครับ แล้วก็จงเชื่อมั่นในพลังของข้อมูลที่จะนำทางเราไปข้างหน้าครับ
เยี่ยมเลยค่ะ
ถ้าจะสรุปภาพรวมที่เราได้เจาะลึกกันวันนี้นะครับ เราก็ได้ทำความเข้าใจถึงความสำคัญและก็ขั้นตอนการสร้างกลยุทธ์ Digital HR ที่ปฏิบัติได้จริง ตั้งแต่การประเมินสถานะปัจจุบันอย่างตรงไปตรงมา การกำหนดเป้าหมายอนาคตที่เชื่อมโยงกับธุรกิจ การวางแผนการเดินทางโดยเน้น Quick Wins ไปจนถึงการเลือกใช้เครื่องมืออย่างชาญฉลาด แล้วเราก็ได้เห็นตัวอย่างรูปธรรมจาก เอส เอ็ม อี ที่นำแนวทางเหล่านี้ไปปรับใช้จนเห็นผลสำเร็จด้วย
ใช่ค่ะ เราก็ขอตอกย้ำหัวใจสำคัญอีกครั้งนะคะ ว่ากุญแจคือการเริ่มต้นจากปัญหาทางธุรกิจที่เราต้องการแก้ไข หรือโอกาสทางธุรกิจที่เราต้องการคว้าไว้ ไม่ใช่เริ่มจากการไล่ตามเทคโนโลยีนะคะ
ครับผม
แล้วพอมีแผนแล้วต้องสื่อสารให้ทุกคนในองค์กรเข้าใจถึงเหตุผลและประโยชน์ที่จะได้รับ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วมและการสนับสนุนอย่างแท้จริงค่ะ
ครับ ชัดเจนมากครับ ก่อนจะจบการพูดคุยกันวันนี้ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมาก จากส่วนแบบฝึกหัดในแหล่งข้อมูลที่เราสำรวจกัน อยากชวนให้ลองนำกลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ค่ะ
คำถามแรก เป้าหมายทางธุรกิจที่สำคัญที่สุดขององค์กรที่เราอยู่เนี่ย ในอีกหนึ่งปีข้างหน้าคืออะไรคำถามที่ สอง แล้วฝ่าย HR จะสามารถเข้าไปมีบทบาท หรือสนับสนุนการบรรลุเป้าหมายทางธุรกิจนั้นได้ยังไงบ้าง
อืม น่าคิดนะคะ
และคำถามสุดท้าย หากสามารถเลือกใช้เทคโนโลยีหรือเครื่องมือดิจิทัลได้เพียงหนึ่งอย่างเท่านั้น ที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนบทบาทของ HR ในการบรรลุเป้าหมายนั้น เราจะเลือกอะไร และเพราะเหตุใด
โห คำถามดีมากเลยค่ะ
ครับ การตอบคำถามเหล่านี้ให้ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีที่สุดเลยในการสร้างกลยุทธ์ Digital HR ที่ทรงพลัง แล้วก็เหมาะสมกับบริบทขององค์กรเราอย่างแท้จริงครับ